ทุกปัญหามีทางแก้ไข ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ คนดูดวงไม่ใช่คนงมงายไร้สาระ แต่การดูดวงทำให้เรารู้อนาคตล่วงหน้าจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตากันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับผมหมอภูมิทำนายดวงเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะมาวิเคราะห์กันสำหรับดวงรายปักษ์ประจำวันที่ สิบหก จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก พฤศจิกาถึง สิบห้า ธันวาหากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีพิจิกอย่างที่คุณเข้าใจอาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิดคุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้างหากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้างเราไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับตำแหน่งดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของคุณตอนนี้ยังถือว่าตกในเรือนชะตาที่ดีหรือตกในเรือนของสุภะสุภะแปลว่า ผู้หลักผู้ใหญ่สุภะแปลว่าความมั่นคงสุภะแปลว่าในเรื่องของการเดินทางไกลนั่นแปลความหมายว่าสามเรื่องนี้ในช่วงก่อนจะพ้นสิ้นเดือนมิถุนายนนี้คุณอาจจะต้องไป พบปะผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ไกลๆเหล่านี้เป็นต้นแต่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะการที่จะเข้าไปคุยเข้าไปพบหรือเข้าไปเจรจาในเรื่องใดเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยผมว่ามันยังเป็นแนวโน้มที่เป็นบวกสำหรับตัวของคุณอยู่คิดว่ายังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพราะดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวอังคารก็ยังกอดกับดาวศุกร์หรือดาวเจ้าเรือนปัตตนินั่นเองซึ่งถือว่าเป็น ดาวคู่มิตรกันทำอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันทำอะไรก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนั่นแปลความหมายว่าตอนนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็น่าจะยังเป็นผลดีต่อตัวของคุณอย่างมากเลยทีเดียวหรือในช่วงนี้คุณจะทำผลงานนะครับทำเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใดๆก็แล้วแต่ถ้าคุณทำในช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องถือว่าไปได้สวยนะครับโอกาสที่จะทำแล้วผลงานโดดเด่นทำแล้วได้ดีทำแล้วสำเร็จเป็นที่คาดคิดคาดหวังของคุณเชื่อว่าในช่วงนี้คุณทำแล้วมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของการงานกันบ้างนะครับตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์ตอนนี้ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแต่เผอิญตกในเรือนของมรณะซึ่งการงานของคุณในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีการขยับมีการปรับเปลี่ยนหรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดเรื่องหนึ่งบางคนอาจจะเปลี่ยนหน้าที่บางคนอาจจะเปลี่ยนตำแหน่งหรือบางคนอาจจะย้ายสังกัดใหม่ไปอยู่องค์กรใหม่ก็ได้แต่ทุกๆช่องทางหรือทุกๆเงื่อนไขตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมมองว่าโอกาสที่คุณจะเติบโตโอกาสที่จะสำเร็จโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีโดยเฉพาะในเรื่องของการงานเป็นไปได้แต่เนื้องานตกเรือนมรณะในราศีเมถุนเนี่ยมันก็เหมือนว่าตัวของคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้อาจจะต้องทำงานมากมายหลายสิ่งหลายอย่างหลายหน้าที่มากเลยทีเดียวแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะการที่มีงานทำมากมายหลายหน้าที่มันอาจจะได้แสดงผลงานที่เด่นชัดออกมาฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกตอนนี้ไม่ต้องกังวลใจถึงแม้งานจะ ตกเรือนมรณะงานอาจจะเยอะงานอาจจะมากหรืองานจะต้องแก้ไข กับปัญหาตลอดเวลาแต่ที่สุดแล้วคุณก็ยังเอาอยู่ในเรื่องเรื่องนี้นะครับฉะนั้นเรื่องงานผมไม่น่ากังวลใจหรือถ้ามันขยับปรับเปลี่ยนไปอยู่ในตำแหน่งใหม่สถานที่ใหม่องค์กรใหม่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องดีมากกว่าเรื่องเสียอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับตำแหน่งของดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพฤหัสแต่ในช่วงนี้ตกเรือนอริอริก็แปลว่ามีเรื่องจ่ายอยู่ตลอดเวลาสังเกตไหมครับดาวพฤหัสหรือดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยตกเรือนเสียมาตั้งแต่ช่วงเมษายนจนถึงปัจจุบันและมันก็ยังเสียยาวนานอย่างต่อเนื่องจนถึงเดือนเมษายนปีหน้าเลยทีเดียวฉะนั้นระยะเวลาจากนี้อีกประมาณสิบเดือนคุณก็จะต้องวางแผนการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้ดีสิ่งไหนที่มันยังไม่จำเป็นยังไม่ต้องเร่งรีบที่จะต้องซื้อมาครอบครองหรืออยากจะได้มาเนี่ยผมว่าเบรกไว้ก่อนชะลอไว้ก่อนจะดีกว่า จำเป็นต้องใช้จ่ายเงินในส่วนที่มันเป็นเรื่องเร่งด่วนผมว่ามันน่าจะดีกว่าอย่างน้อยทำให้การเงินของคุณไม่สะดุดหรืออย่างน้อยทำให้คุณบริหารการจัดการในเรื่องของการเงินในช่วงระยะเวลานี้ไปได้ถ้าคุณไม่บริหารการจัดการเดี๋ยวจะเกิดปัญหาเกิดเรื่องราวแล้วมันจะกลายเป็นปัญหาลุกลามใหญ่โตเลยทีเดียวเพราะว่าตำแหน่งการเงินตกเรือนเสียเรือนอริเนี่ยถือว่าเป็นเรือนชะตาที่เสียมากที่สุดแล้วก็เสียนานที่สุดด้วยนั่นแปลความหมายว่าคุณจะต้อง วางแผนการใช้จ่ายในเรื่องของการเงินให้ดีมิฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาสะสมเรื้อรังยาวนานและกลายเป็นว่าแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ก็จะกลายเป็นทุกข์และมันจะกระทบไปถึงในทุกๆเรื่องทุกๆคนเลยทีเดียวนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าคุณมีคู่ครองหรือมีคู่ชีวิตตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังไม่มีอุปสรรคปัญหาแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าตำแหน่งของดาวศุกร์หรือดาวเจ้าเรือนความรักก็กอดกับดาวอังคารหรือดาวประจำตัวของคุณนั่นเองแต่ตำแหน่งของคุณเนี่ยด้อยกว่าตำแหน่งของคู่ครองนั่นก็แปลความหมายว่าตอนนี้คุณก็ต้อง say yes คล้อยตามแฟนถ้าคุณมีแฟนนะครับต้อง say yes อย่าขัดหรืออย่ามีข้อโต้แย้งใดๆก็จะดีกว่าเอออห่อหมกไปมันก็จะทำให้ไม่เกิดปัญหาในเรื่องนี้แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้าใครก็แล้วแต่ คู่บางคู่ก็แล้วแต่เกิดในราศีพิจิกแล้วมีปัญหามาก่อนหน้านี้ มันก็ยังพอที่ยังสามารถประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ไปได้อยู่ก็พยายามใจเย็นนะครับอย่าเพิ่งวู่วามหรืออย่าเพิ่งใจลงใจร้อนอะไรนะครับเพราะการที่คุณใจเย็นสักนิดนึงหรือว่านิ่งเงียบไปเนี่ยผมว่าปัญหามันจะไม่ลุกลามใหญ่โตปัญหาใหญ่ก็จะกลายเป็นหาเป็นปัญหาเล็กโดยทันทีนะครับถ้าพูดถึงในระยะเวลานี้ ดาวจรความรักของคุณยังไม่เสียแต่ถ้าต้นทุนในดวงชะตาของแต่ละคนเสียก็ต้องพยายามประคับประคองให้ได้นะครับผมว่ายังดีอย่างต่อเนื่องอยู่อย่างน้อยก็อีกสักประมาณสามเดือนสี่เดือนเนี่ยยังพอที่จะประคับประคองตรงนี้ไปได้อยู่นะครับก็อยากจะให้ คนที่เกิดในราศีพิจิกก็ลองเข้าใจในพื้นดวงชะตาของเราว่าเราอ่ะ มีเรื่องเสียในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าประคองตอนนี้ได้ก็จะกลายเป็นเรื่องดีนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดหรือคนที่กำลังจะเปิดใจกับใครสักคนหรือเปิดใจมาพักหนึ่งแล้วก็ต้องถือว่าในช่วงนี้ไปได้สวยอยู่นะครับถึงแม้ตัวของคุณเองอาจจะไม่ได้ตำแหน่งที่ดีแต่คุณอาจจะต้องแสดงศักยภาพหรือแสดงบทบาทหน้าที่ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้อง Active Action มากขึ้นหน่อยแต่โดยรวมแล้วความสัมพันธ์ของคุณก็ยังพัฒนาต่อไปได้อย่างราบรื่นอย่างน้อยอีกประมาณ สองถึงสาม เดือนก็คงจะไม่มีอุปสรรคหรือไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างตำแหน่งของดาวพุธหรือดาวเจ้าเรือนโชคลาภในช่วงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็จริงแต่ก็ไปตกในเรือนมรณะถ้ามองเป็นด้านดีคุณมีโอกาสที่จะต้องเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกเอ่ยพินัยกรรมเอ่ยหรือเรื่องของที่ดินที่คุณอาจจะต้องไปจัดแจงจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่วงเดือนนี้นะครับก็เป็นไปได้อยู่ถ้าเป็นเรื่องนี้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคอาจจะไม่ใช่เรื่องดีนักแต่ถ้าเป็นการเดินทางไกลไปอยู่หรือว่าไปเที่ยวหรือว่าไป ดูงานหรือว่าไปพบใครบางคนอันนี้ผมมองว่าเป็นเรื่องดีโชคลาภอาจจะได้ตั๋วฟรีได้เดินทางไกลฟรีอย่างน้อยเป็นเกียรติประวัติหรืออย่างน้อยเอ่อเป็นโบนัสรางวัลของเราที่เราได้ทำงานหรือเราได้ดีลได้ติดต่อก็มันก็มีปัจจัยตรงนี้เกิดขึ้นเหมือนกันฉะนั้นเรื่องโชคลาภไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคแต่อาจจะหมายถึงเรื่องอื่นที่เป็นด้านดีของตัวคุณก็ได้นะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็คิดว่ายังไม่น่าจะกังวลใจนะครับเรื่องสุขภาพยังไปได้เรื่อยๆอยู่ถึงแม้ตอนนี้ตำแหน่งของดาวประจำตัวของคุณอาจจะไม่ได้มีตำแหน่งที่โดดเด่นอะไรแต่ก็ยังถือว่าไม่ได้ตกเรือนชะตาที่เสียยังมีตัวช่วยอยู่แต่คนราศีพิจิกเนี่ยถ้าจะมีปัญหาก็มีแค่สองอย่างสำคัญก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคภูมิแพ้ต่างๆเช่นแพ้ฝุ่นแพ้แอร์แพ้อากาศแพ้เครื่องสำอางหรือแพ้อาหารบางตัวก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนิดนึงแต่ช่วงนี้ยังไม่ถือว่ามีเรื่องหนักหนาสาหัสนะครับ ฉะนั้นเรื่องสุขภาพยังไม่น่าเป็นห่วงแต่ถ้าจะเป็นห่วงก็เป็นห่วงเรื่องของคนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่พี่น้องหรือแม้กระทั่งลูกนะครับตอนนี้ดาวตกเรือนเสียเรือนอริก็ระวังคนแก่คนเฒ่าคนป่วยในครอบครัวหรือคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่แล้วต้องดูแลอย่างใกล้ชิดมิฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหาตามมาแต่ถ้ามีลูกลูกตอนนี้อาจจะดื้ออาจจะซนอาจจะไม่ค่อยฟังเราก็ต้องค่อยๆบอกค่อยๆสอนนะครับไปบังคับตอนนี้ก็ไม่ได้ก็จะไม่ฟังเราปัญหานี้ก็จะอยู่จนถึงเดือนเมษายนปีหน้าเลยทีเดียวฉะนั้นใครเกิดราศีนี้ก็ต้องทำใจสักนิดนึงในช่วงนี้เรื่องของคนในครอบครัวหรือคนในเครือญาติอาจจะเป็นอุปสรรคต่อดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ฉะนั้นคลิปนี้น่าจะครบถ้วนในรายละเอียดแล้วนะครับถ้าท่านสนใจอยากจะตรวจดวงชะตากับผมก็ติดต่อได้ที่หน้าปกแต่ถ้าอยากให้กำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ